ต้องบอกว่าเป็นอุทาหรณ์จริงๆสำหรับคุณตาท่านนี้เรียกว่าเป็นคราวเคราะห์เลยก็ว่าได้ท่านนี้ก็อายุ 80 ปีแล้วนะคะแกเดินแล้วก็ไปสะดุดล้มตรงพื้นต่างระดับอะค่ะแค่นั้นก็เจ็บแล้วแต่ว่า
อืม
ดันไปล้มตรงที่มันมีหม้อแกงจืดร้อนๆกำลังเดือดเลยอะ
โอ้ กำลังเดือดเดือดเลยใช่ไหม
ตั้งอยู่บนเตาอย่างงี้นะ
กำลัง ใช่
เออ
ล้มไปโดนตรงนั้นพอดี
โอ้โฮ
หม้อก็คว่ำใส่แกนะคะน้ำเดือดๆราดตามตัวแกอุ้ยเป็นแผลผุพองทั้งตัวเลยคุณผู้ชมนี่ค่ะต้องช่วยกันมาปฐมพยาบาลกันแบบนี้เลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานค่ะที่ร้านขายต้มจืดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่กลางตลาดนัดใกล้หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ตำบลบางเมืองที่สมุทรปราการนะคะผู้บาดเจ็บเป็นชายสูงอายุชื่อว่าคุณตาสนองอายุ
ค่ะ
80 ปีค่ะอย่างที่เห็นด้านหลังเนี่ยโอ้โห เปื่อยเลยอะนะผุพองทั้งตัวเลยค่ะบางจุดนี่ผิวหนังสุกลอกเป็นแผ่นออกมาอย่างนี้เลยอะค่ะแล้วก็มีแผลถลอกที่ใบหน้าด้วยเนื่องจากว่าแกล้มฟาดพื้นไปก่อนกู้ภัยจะมาถึงแม่ค้าในตลาดที่เห็นเหตุการณ์จริงๆก็ช่วยกันนะคะ ช่วยกัน หายาสีฟันมาทาตามผิวให้คุณตาเพื่อบรรเทาอาการกันไปก่อนรอกระทั่งกู้ภัยมารับตัวส่งต่อไปยังโรงพยาบาลค่ะ
ค่ะ
สอบถามคุณตาเล่าว่าออกมาเดินตลาดคนเดียวมาหาซื้อกับข้าวอร่อยๆกลับบ้านแต่พอถึงจุดเกิดเหตุก็เดินสะดุดล้มพื้นต่างระดับค่ะแล้วก็ตัวเซไปโดนหม้อต้มจืดที่ตั้งอยู่บนเตาแก๊สพอดีหลบไม่ทันจริงๆน้ำซุปร้อนๆคว่ำราดทั้งตัวแกเลยนะคะนอกจากคุณตาในที่เกิดเหตุจริงๆแล้วเนี่ยยังมีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนเป็นแม่ค้าเจ้าของร้านต้มจืดแหละค่ะแกเล่าเหตุการณ์บอกว่าตอนนั้นน่ะยืนหันหลังเตรียมของขายอยู่ตั้งหม้อต้มจืดไว้บนเตากำลังเดือดๆเลยยังไม่ทันจะได้ตักแบบใส่ถุงขายให้ลูกค้าสักรายเดียวจู่ๆได้ยินเสียงคนร้องเอะอะโวยวายหันกลับมาเห็นคุณตาล้มลงพร้อมกับหม้อต้มจืดกำลังคว่ำลงบนพื้นพยายามจะเข้าไปช่วยจับหม้อแต่ไม่ทันจริงๆค่ะตัวเธอเองก็ถูกน้ำร้อนกระเด็นใส่ลวกผิวเป็นแผลพุพองไปเล็กน้อยเหมือนกันแล้วก็ตั้งแต่ขายของตามตลาดนัดมาเป็น10 ปีแล้วนะคะก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
คว้าหม้อไม่รู้โดนตรงไหนไม่รู้แต่มันล้มเราก็ล้มเหมือนกันเสียงคนร้องไงลูกค้ายืนอยู่เขาร้องโอ้ดีเราก็หันไปมองอ้าวหม้อลงแล้วดึงหม้อมันไม่อยู่อยู่แล้วอ่ะคว้าหม้อนี่แหละมันถึงพลิกปกติมันไม่พลิกอยู่แล้วหม้อมันหนัก
คว้าหม้อไว้ ใช่ไหม อ่ะ แล้วก็พลิกใส่ตัวแกเนาะ
เออ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ